สวัสดีครับพบกับ 803 Weekly ประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 อยู่กับผมพลทหารธนกิจไกรธิราช เราจะมาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบวาตภัย 5 อำเภอของจังหวัดหนองบัวลำพู ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพล กิติอัมพล องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัย 5 อำเภอของจังหวัดหนองบัวลำพู หลังจากนั้นพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยพลตรีนรทิพย์โพยนอก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 และสมาคมแม่บ้านทหารบกกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้เดินทางตรวจเยี่ยมพื้นที่บ้านเรือนประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากวาตภัย และมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัย พร้อมมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ในเขตอำเภอนากลาง และอำเภอนาด่านจังหวัดหนองบัวลำพู หน่วยของเราก็ได้ยืนหยัดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ในการเข้าพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบวาตภัยผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 พร้อมด้วยคุณคณิษฐาบิดร ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลของหน่วย และชุดช่างที่เข้าให้การช่วยเหลือ ซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยในพื้นที่ พร้อมทั้งประกอบอาหารกลางวัน และก็เครื่องดื่มให้กับกำลังพลผู้ปฏิบัติงาน เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพล และยังเป็นการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์วาตภัยในพื้นที่ พร้อมทั้งแจกตุ๊กตาและขนมให้กับเด็กๆ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลเก่ากลอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ร่วมกับตัวแทนจากหน่วยทหารอากาศโยธิน ลงพื้นที่ให้กำลังใจและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ให้กับครอบครัวของกำลังพลทหารอากาศ ให้กับครอบครัวของกำลังพลทหารอากาศโยธินที่ประสบวาตภัยที่มาต่อกันที่กิจกรรมการฝึกครับเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 พันโทยุทธพลบิดร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 รุ่นปี 2567 และยังได้ประดับเครื่องหมายครูทหารใหม่มอบธงประจำหน่วยฝึกพร้อมทั้งมอบสิ่งของบริโภคในการดูแลกำลังพลหน่วยฝึกและกล่าวให้โอวาทเน้นย้ำมาตรการการฝึกให้มีความปลอดภัยทั้งนี้พันโทยุทธพลบิดรผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ก็ยังได้มีการร่วมรับประทานอาหารกับน้องๆทหารใหม่ผลัดที่ 1/67 และกำกับดูแลให้ทหารใหม่ได้รับประทานอาหารที่อิ่มและก็ได้รับสารอาหารครบตามโภชนาการเพื่อให้มีร่างกายแข็งแรงพร้อมสำหรับการรับการฝึกอย่างเต็มที่เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน น้องพลทหารธนพลบุญผูก น้องทหารใหม่ผลัดที่1/67 หน่วยได้มีโอกาสพาน้องกลับบ้านไปเยี่ยมบุตรหลังคลอด พร้อมมอบสิ่งของจำเป็นสำหรับการดูแลเด็กเล็ก เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวน้องทหารใหม่และก็ครอบครัว 14 พฤษภาคม 2567 ตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำโครงการทหารพันธุ์ดีร.8 พัน.3 พันโทยุทธพลบิดรผู้บังคับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่8ให้การต้อนรับนายประวิตรบุญมีผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริพร้อมคณะตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำโครงการทหารพันธุ์ดีโดยได้เข้าชมการดำเนินโครงการพร้อมมอบนโยบายให้คำแนะนำแนวทางการปฏิบัติให้เจ้าหน้าที่โครงการและส่วนงานที่เกี่ยวข้องได้นำไปดำเนินแก้ไขและปรับปรุงถูกต้องสมบูรณ์พร้อมมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนให้กับหน่วยเพื่อดำเนินเพาะปลูกต่อไปแล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมที่หน่วยได้มีขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจิตอาสาร่วมพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาณ วัดสันติสุขวนารามตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ยังมีจิตอาสาแจกจ่ายน้ำช่วยภัยแล้งเพื่อช่วยเหลือประชาชนไว้สำหรับอุปโภคบริโภคในพื้นที่ชุมชนรอบค่ายสีหราชเดโชไชยและในพื้นที่รับผิดชอบและนี่ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วพบกับ 803 Weekly ได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ